พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้กล่าวว่าตนได้เคยไปพบนายทักษิณที่ชั้น สิบสี่ ในสภาพที่นายทักษิณไม่ได้ป่วยจริงและไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คอยอยู่เฝ้าตามระเบียบของราชทัณฑ์ส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามีคนพยายามจะเป่าคดีชั้น สิบสี่ ในชั้นปปชนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าตนเองได้ยินข่าวมาเหมือนกันขนาดว่าช่วยเหลือเรื่องตำแหน่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ให้กับลูกชายของเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งเป็นประโยชน์ตอบแทนแต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่อีกหลายคนก็คงไม่เอาด้วยเพราะคงไม่มีใครอยากซวยติดคุกเนื่องจากข้อเท็จจริงมันชัดเจนอยู่แล้วส่วนการทำงานของปปช. ถ้านับจากวันที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้ข้อมูลกับปปช.ไปจนถึงวันนี้ก็ประมาณสองเดือนแล้วถามว่าปปช.ทำงานช้าเกินไปหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มองว่าไม่ช้าเกินไปเข้าใจว่ากระบวนการสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ต้องใช้เวลายกตัวอย่างเช่นการขอเวชระเบียนจากโรงพยาบาลตำรวจก็ต้องขอหลายครั้งทำให้ต้องใช้เวลานานเมื่อถามว่าปลายทางของเรื่องนี้มองว่าจะสามารถเอาผิดนายทักษิณได้หรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ระบุว่าหากบิดผลไปเป็นอย่างอื่นที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องนี้ตัวเองไม่ยอมแน่เพราะเรื่องนี้มันชัดเจนตั้งแต่ต้นหากใครกล้าช่วยก็จะถูกดำเนินคดี
หกประเด็นหลักนี่นะครับ เรื่องสั่งการ พรรคเพื่อไทยให้รัฐบาลจัดที่พักชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจระหว่างต้องโทษจำคุกเป็นการบ่อนทำลาย พระเกียรติยศสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่สองเนี่ยนะครับ เอื้อประโยชน์สมคบเนี่ยนะครับกับทางการกัมพูชาละเมิดอธิปไตยทางทะเลของไทย สามเนี่ยสั่งพรรคเพื่อไทยร่วมแก้รัฐธรรมนูญกับพรรคประชาชน ที่ก่อตั้งโดยบุคคลที่มีพฤติการล้มล้างการปกครอง สี่สั่งพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อ นายกหลังจากนายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่ง ห้า สั่งพรรคเพื่อไทย ขับพรรคพลังประชารัฐพ้นรัฐบาล หก สั่งพรรคเพื่อไทยนำนโยบายของตัวเองแถลงต่อสภา คือเรื่องหลักผมก็มองเหมือนกับพี่นกเขา คือกรณีชั้น สิบสี่ ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับในส่วนของปปชเนี่ย ได้ทำหนังสือไปยังโรงโรงพยาบาลตำรวจ ถึงสองครั้งแล้ว เรื่องการขอเวชทะเบียน และก็เรื่องภาพทีวีวงจรปิด ภาพทีวีวงจรปิดอาจจะดั้นด้นยังไงก็แล้วแต่ นะครับ คือมันหมายความว่าอาจจะแทกได้ แต่ว่าข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยจะเจอในเรื่องของเชิงซ้อน แต่ว่าในเรื่องของเวชทะเบียนเนี่ย ซึ่งขอไปแล้วสองครั้งเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับถ้าเขาออกหนังสือเป็นครั้งที่สามเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เนี่ยแม้ว่ายังไม่มีพระราชโองการโปรดเกล้าลงมาเนี่ย แต่ว่าก็ทำหน้าที่ ในการรักษาการ ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่แล้ว เรื่องนี้อย่างไรเนี่ย ก็หนีไปไม่พ้นอยู่ดี ถ้าปปช.ออก หนังสือเป็นคำรบที่สามเนี่ย เพื่อขอเวชทะเบียนเนี่ย แล้วก็ยังไม่มีคำตอบ ทีนี้ก็จะเพิ่มปมใหม่เข้าไปนะ เพราะเขาก็จะไม่รอ เพราะเรื่องราวที่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ในส่วนของแพทยสภา หรือพยานบุคคล ตั้งแต่เนี่ยนะครับของโรงพยาบาลตำรวจเอง ของในส่วนของกรมราชทัณฑ์ และบุคคลอื่นเช่นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ และคณะอีกสองคนนั้น ต่างก็มีพยานหลักฐานที่เพียงพอแล้ว ถ้าฟังการแถลง ของคุณธีรยุทธ์ สุวรรณเกษรในวันนี้เนี่ย เขามีพยานหมดนะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าพยานที่บ้านจันทร์สองล่า พยานที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ คือผมติดตาม การทำหน้าที่ของ ทนายธีรยุทธ์ สุวรรณเกษรเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร
อืม
นะครับแล้วเขาก็ปรากฏการปรากฏตัวนี่น้อยมาก เราอาจจะเห็นหน้าเขาในวันยื่น แล้วก็จะเห็นอีกทีในวันวินิจฉัย พูดกับผู้สื่อข่าวบ้าง ก็ในวันนั้น แต่การออกแบบเนี่ยนะครับเราก็มองเห็นว่า เขาไปยื่นที่อัยการสูงสุดก่อน ในวันที่ยี่สิบสี่เพื่อให้ครบเงื่อนไข
ใช่
สิบห้าวันก็เป็นคำตอบว่าทำไมต้องเป็นวันที่สิบตุลา ว่าเมื่ออัยการสูงสุดไม่สามารถส่งเรื่องให้ภายในสิบห้าวันเนี่ย ก็สามารถร้องตรง ไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้ เรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องโดดๆเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่กระบวนการตั้งแต่กรรมการสิทธิ์ ยันปปชเนี่ย เรื่องนี้มันมีอะไรเพราะเรื่องเพราะว่ามันมีกระบวนการสอบอยู่แล้ว และคาดว่าในเดือนหน้าเนี่ย นะครับการสั่งฟ้องบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราคงจะได้และเห็นกัน
ใช่
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ กระดานทางการเมืองเนี่ย ที่แม้กระทั่งว่าณัฐวุฒิก็ออกมาบอกว่ามีคลื่นใต้น้ำในพรรคร่วมรัฐบาล แต่ว่าไอ้ที่เป็นปัญหาใหญ่มากกว่านั้นก็คือว่า เรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย มันเป็นอย่างอื่น ไม่ได้เลย เพราะเนี่ยนะครับทั้งหมดเป็นพระบรมราชโองการ อันเป็นผลจากการยื่นฎีกา ขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะราย เป็นผลจากที่รัฐบาล ถวายความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัย และเมื่อในพระบรมราชโองการ ได้ระบุอย่างชัดเจนว่า เพราะนักโทษชายทักษิณชินวัตรเนี่ย เคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง บัดนี้สำนึก การกระทำแล้ว แต่การไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนั้น ที่เราพยายามอธิบายมาตั้งแต่ต้นว่า จะกระทบถึงพระบรมราชโองการ คือการนำสืบในศาลรัฐธรรมนูญนั้น นะครับเรื่องนี้ก็ดูเสมือนหนึ่งว่าพยานที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าถ้าปปชเนี่ยเดินเครื่องหลังจากนี้เนี่ยตามลำดับ ผมเชื่อว่านะครับในแต่ละกระบวนการเนี่ยทั้งในปปช ซึ่งในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็จะต้องถูกส่งไปที่ศาลอาญาทุจริต และก็จะส่งเรื่องไปยังศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อที่จะให้บังคับโทษหนึ่งปี หรือแม้กระทั่งออกคำสั่ง ไปยังกรมราชทัณฑ์ ให้เอาตัวกลับเข้าไปขัง เส้นทางนี่ไปเป็นอื่นนี่ยากมาก ในท่ามกลางกระแสความเงียบและจนกระทั่งได้ยินเรื่องการกินข้าว ได้พบทูตเยอรมัน และก็มีการ ให้ข่าวออกมาว่า จะไปเยือนอินโดนีเซีย และจะไปเยือนสหรัฐ อินโดนีเซียเราอาจจะมองเห็นว่า ว่าที่ประธานาธิบดีเขาได้เดินทางมาพบที่บ้านจันทร์สองล่าแล้ว แต่การเดินทางไปสหรัฐเนี่ย เพื่อจะไปแสดงความยินดีกับผู้นำใหม่เนี่ย ที่จะได้รับการเลือกตั้ง ก็ดูว่ามันไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ย้อนแย้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเดือนไคลแม็กซ์ในเรื่องนี้ ไม่ว่าเรื่องไหนจะไปถึงก่อน นะครับ แต่ผมยังเชื่อว่าอย่างไรก็ตามนั้น คำร้องเบื้องต้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ต้องรับนะ แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรก็สุดแต่แต่ เพราะเนี่ยนะครับในเรื่องที่หนึ่งเนี่ยอย่างไรเนี่ยมันคิดอย่างอื่น เป็นได้ยาก ที่จะไม่รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเป็นธีรยุทธสุวรรณเกษรเนี่ย เขาก็มีความแปลกตั้งแต่เรื่องธรรมศาสตร์และการชุมนุม เรื่องกรณีล้มล้างการปกครองของก้าวไกล จนกระทั่งไปถึงเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล ดูจังหวะแล้วเนี่ย คนทั่วไปก็เห็นว่ามันมันไม่น่าจะสำลิดผลนะ ดูท่วงทำนองลีลาแล้วเนี่ย แต่ว่าเอาละนะครับ ถือว่าไอ้ที่เขาส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ในส่วนของเขาเนี่ย ยังรักษาระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ ว่าชนะทุกครั้งนะ
ก็จริงๆคำร้องเนี่ยถึงจะหกกรณีเนี่ยแต่จริงๆคือสองเรื่องเท่านั้นนะ
ครับ
สองถึงหกเนี่ยเขาพยายามอธิบายชี้เห็นถึง การพฤติกรรมการครอบงำอ่ะเออห้าเรื่องเออ
พฤติการแวดล้อม ครับ ความจริงก็มันก็คือเรื่องครอบเขาใช้ว่าครอบครองและครอบงำ
เออ
นะครับแต่กฎหมายเนี่ยมันเรื่องของการครอบงำก็ก็คือเรื่องชั้นสิบสี่
ใช่ อืม
กับเรื่องการครอบงำนั่นแหละ
อืม
นะครับเพราะว่าข้อที่สองถึงข้อที่หกเนี่ย
เออ
เป็นพฤติกรรมลักษณะเดียวกัน
ชี้ให้เห็นจนจนว่าว่ามีการกระทำต่อเนื่องทำซ้ำทำอะไรเนี้ย
ทีนี้เนี่ยนะครับ เพื่อให้พรรคเพื่อไทยซึ่งก็บางคนเนี่ย เขาบอกว่าเบาหวิว <laughs> ชิวๆนี่ใครก็ตอนแรกก็ใครก็คิดชิวๆทั้งนั้นนะ ในกรณีเรื่องพรรคก้าวไกลก็ตาม แต่ผมก็บอกว่า ถ้าการเดินเรื่องในส่วนของปปชไม่อยู่ห่วงระยะเวลาเดียวกัน อาจจะ ชิวๆได้ แต่ว่าสองเรื่องนี้กำลังเนี่ยนะครับจะขมวดปมไปหากัน และพยานหลักฐานอื่นใดเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดเขาก็แนบ นะครับเอกสารของกรรมการสิทธิ์
ใช่
ซึ่งก็เป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
และไม่ไม่ไม่ซ้ำซ้อนกับเรื่องปปชนะ
ครับ
คือปปชเนี่ยมุ่งไปที่เรื่องพฤติกรรมของราชทัณฑ์
ครับ
โรงพยาบาลตำรวจมีผลถึงทักษิณแต่เรื่องนี้คือเรื่องตัวทักษิณและพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
ฉะนั้นจะไม่ซ้ำซ้อนกับปปช
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเป็นคนละกรณี
ใช่
แต่โดยหลักฐานเดียวกัน
เออ
นะครับ คือเพื่อให้สบายใจก็คือว่านะครับก็ประมาทประมาทกันไว้เยอะๆเถอะ นะครับเพราะว่าเมื่อสองเรื่องเนี่ยนะครับโดยพฤติการที่มุ่งไปยังการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่เนี่ย และกรณีที่พุ่งไปถึงตัวคุณทักษิณเองนั้นเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ถ้าประมาทเนี่ยนะครับก็ถึงฆาตเหมือนกัน เพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับความเชื่อของสังคมไทยเนี่ย ถ้าไม่มีความเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆก็ไม่มีความเป็นอคติมีความเป็นกลางกันอย่างแท้จริงนั้น ใครก็มองเห็นถึงความปกติ กับการไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ในท่ามกลาง ความสงสัยความคลางแคลงใจ และความไม่สบายใจ ของคำว่าอภิสิทธิชน คำว่าสองมาตรฐาน คำว่าทำลายกระบวนการยุติธรรม ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเถอะนะครับนี่ก็คือปฐมบทกับถือว่ามาถึงศาลรัฐธรรมนูญ ก่อนเรื่องอื่นๆเรื่องสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยนะครับอย่างไรก็คงจะถึงโดยไม่ชักช้าจากนี้ไป เรื่องการแต่งตั้งคุณพิชิตอันเป็นผลต่อเนื่องเป็นมติกรรมการบริหารพรรคเนี่ย โดยอาศัยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็คงจะถัดจากนี้ไป เรื่องกรณีเรื่องนายกอบจเนี่ยปทุมธานีเนี่ย จะมีเส้นทางอย่างไรก็ตาม แต่ว่าไม่ว่าเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดนเพียงแค่เรื่องเดียว มันก็มีอันเป็นไปแล้ว สิ่งที่เราจะแลเห็นก็คือว่า จะมั่นใจแบบเศรษฐาทวีสินไหม รอจนกระทั่ง มีคำวินิจฉัย เมื่อมีคำวินิจฉัยอย่าว่าแต่จะถูกดำเนินทางคดีอาญาถัดจากนี้ไป ไปทำหน้าที่เรื่องนะครับ บริษัทในมหาบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ก็ทำไม่ได้นะ เพราะมีข้อห้ามเรื่องจริยธรรม เห็นไหม คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ ถึงที่สุดก็ต้องตัดสินใจว่า จะเข้าลานประหาร หรือว่าจะออกก่อนเข้าลานประหาร ว่าจะรอ อ่านคำวินิจฉัยหรือไม่ เพราะในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ ถือว่าไม่ใช่เรื่องว่ารอดกันง่ายๆคือการเขียนของธีรยุทธ์เนี่ย นะครับคือเป้าประสงค์ผมว่าข้อแรก นะครับคือข้อแรกนี่เป็นเรื่องใหญ่ และนี่นะครับการที่เขามีประจักษ์พยาน เรื่องกรณีชั้นสิบสี่เนี่ยแสดงว่าเขามีของในมือ รวมกระทั่งพยานในบ้านจันทร์สองล่าด้วย ซึ่งจะเป็นเรื่องของการครอบงำ เพราะฉะนั้นประจักษ์พยาน หรือพยานเอกสารพยานภาพซึ่ง อาจจะถูกนำมาใช้หรือไม่นำมาใช้ก็ตาม แต่ว่าลีลาแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่เปิดก่อนให้ จะเข้าข่ายเนี่ยนะครับเรื่องการดักฟังการบันทึกหรืออะไรก็ตาม แต่ในชั้นศาลเนี่ย สามารถนำมาเปิดได้ นะครับเพราะฉะนั้นดูลีลา นะครับ ดูเหมือนว่ามีอะไรเรียบร้อยเนี่ย ผมว่าไม่ธรรมดา แต่ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ดาบเดียว มีหลายดาบ ที่รอกันอยู่ ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ ว่าสถานการณ์การเมืองณขณะนี้เนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ย ในซีกที่ผมเคยเห็นมาก่อน อาการที่สำแดงเวลานี้เนี่ย คือระยะท้ายๆนะ